ดูการทำงานของเอนไซม์กัน การทำงานของเอนไซม์เนี่ยน้องมันง่ายมาก พี่ขอให้โค้ดลับคำว่า E เท่ากับเอนไซม์ S เท่ากับ substrate หรือสารตั้งต้น โอเคไหมครับ P คือ product หรือผลิตภัณฑ์ โอเคนะ อ่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ตอนแรกสารตั้งต้นของเราเนี่ย อย่างเช่นในข้อนี้คือซูโครสซูโครสโอเคนะซูโครสซูโครสเป็นสารตั้งต้น นี่คือ S ถูกไหมลูก ต่อไปเอนไซม์คือตัว E เอนไซม์เนี่ยมันจะมีบริเวณเร่งเราเรียกว่า active site คืออะไร active site active site คือบริเวณเร่ง บริเวณเร่งคือบริเวณที่ S หรือสารตั้งต้น S หรือสารตั้งต้นจะเข้ามาจับ โอเคปะบริเวณเร่งคือบริเวณที่สารตั้งต้นจะเข้ามาจับกับเอนไซม์ เพราะฉะนั้นตามภาพ S จะเข้ามาจับกับ E เรียบร้อย จนตรงนี้เราเกิดว่าเป็น E S complex คือคือสารประกอบที่มีทั้งเอนไซม์และก็สารตั้งต้น สิ่งที่เกิดขึ้นคือเอนไซม์เห็นไหมมันจะเข้ามาจับกันที่บริเวณเร่งถูกไหมครับหลังจากนั้นจะเกิดการย่อยก็คือมีน้ำมาด้วย แสดงว่าปฏิกิริยาตรงนี้คือไฮโดรไลซิสไหมลูกไฮโดรไลซิสอ่ะไฮโดรไลซิสอุ้ยเอ่อไฮโดรไลซิสเห็นไหมว่าเขาย่อยด้วยน้ำเขาไม่ได้ย่อยด้วยเอนไซม์นะเขาย่อยด้วยน้ำแต่เอนไซม์มาเป็นตัวเร่งปฏิกิริยา พอย่อยเสร็จปุ๊บมีการทำลาย bonding ตรงนี้เห็นไหมตรงนี้ยังมี bond อยู่ตรงนี้ไม่มีแล้วทำลายพันธะเกิดขึ้น เมื่อนั้น E S complex ก็จะหลุดออกทำให้สารตั้งต้น กลายไปเป็นผลิตภัณฑ์ซูโครสก็จะถูกย่อยให้ได้เป็นกลูโคสกับฟรุกโตส ตรงนี้คือ P คือ product เห็นไหมลูก แสดงว่า S จะกลายเป็น P และสุดท้ายแล้วน้องจะได้ E คือเอนไซม์กลับมาใช้เหมือนเดิม แสดงว่าสารตั้งต้นสรุปคือสารตั้งต้นเข้ามาจับกับเอนไซม์ที่บริเวณเร่ง active site หลังจากนั้นจะเกิดการย่อยเอนไซม์เป็นตัวเร่งปฏิกิริยา สารตั้งต้นจะถูกเปลี่ยนไปเป็นผลิตภัณฑ์ ผลิตภัณฑ์คือ product และน้องจะได้เอนไซม์กลับมาใช้ในตอนจบอีกครั้งหนึ่ง ก็คือเอนไซม์สามารถวนใช้ได้เรื่อยๆ เอนไซม์ substrate complex คือสารตั้งต้น จับกับเอนไซม์ที่ active site Active site คือบริเวณเร่งก็คือบริเวณที่สารตั้งต้นมาจับกับเอนไซม์นั่นเอง ทีนี้มันมีสองทฤษฎี <coughs> มันมีสองทฤษฎีคือทฤษฎีแรกเราเรียกว่า lock and key model โอเคนะ lock and key model ทฤษฎีนี้เขาจะว่าด้วยเรื่องของลูกกุญแจและแม่กุญแจ โอเค เป็นทฤษฎี เอ่อ ลูกกุญแจกับแม่กุญแจ คืออะไร เขาบอกว่าทฤษฎีนี้เนี่ยเป็นทฤษฎีในอดีตที่เขาไม่ใช้กันแล้ว แต่พี่จะสอน โอเคลูก แม่ เอ่อ ลูกกุญแจ ลูกกุญแจ คือ key คือสารตั้งต้น สารตั้งต้นจะเข้ามาจับกับเอนไซม์ เอนไซม์คือแม่กุญแจ โอเคปะถูกไหมลูก อ่ะ ก็คือ E จะเกิดเป็น lock key complex ก็คือเป็น อี เอส complex โอเคไหม เมื่อเรามาเทียบกันเขาบอกว่าสรุปเลย lock and key model คือ สารตั้งต้น <coughs> จะจับที่ active site ได้พอดีกับเอนไซม์แปลว่าอะไร แปลว่า ไอช่องตรงเนี้ย active site ของเอนไซม์เนี่ย มันจะต้องพอดีกันเป๊ะๆเหมือนกับลูกกุญแจกับแม่กุญแจ พอถ้าเกิดน้องไขผิดดอก มันก็จะไม่ไม่ไม่เปิดเนื้อออกปะ แสดงว่า S กับ E ต้องพอดีกัน แต่ทีนี้เนี่ยทฤษฎีนี้ได้ตกไป เพราะว่าเขาได้มีการนำเสนอทฤษฎีใหม่ เราเรียกว่า induced fit model ก็คือมีสารตั้งต้นมีเอนไซม์หลังจากนั้นเอ่อสารตั้งต้นกับเอนไซม์จะมาจับกันที่ active site เราเรียกว่า อี เอส complex ถูกไหมลูก และน้องดูนะ บริเวณ active site ตอนแรก ตอนนี้ substrate มันเป็นแบบเหลี่ยมๆนึกออกปะเป็นเหลี่ยมๆถูกไหมลูกเหลี่ยมๆแต่ว่า เนี่ยมันเหลี่ยมๆเห็นไหมเหลี่ยมๆแต่ว่า active site มันโค้งๆเว้ยแก พอมันโค้งๆปุ๊บอ้าวถ้าพอมันโค้งๆปุ๊บแปลว่ามันจะจับกันได้ไม่พอดี ถูกไหม แต่ปรากฏมันจับได้เว้ยแก พอมันจับได้ substrate สามารถเข้ามาจับกับเอนไซม์ได้อย่างพอดิบพอดี ถึงแม้ว่าตอนแรกอะรูปร่างของ active site มันจะไม่ได้ แต่พอมาจับปุ๊บมันสามารถเอนไซม์สามารถเปลี่ยนรูปร่าง ให้พอดีกับ substrate ได้ก็คือ E เอนไซม์ถูกเหนี่ยวนำ ให้ พอดี กับ substrate เข้าใจปะตอนแรกเอนไซม์ไม่พอดีเว้ยแก active site ไม่ไม่พอดีไม่ตรงเลย พอ substrate มันจะจับปุ๊บ เอนไซม์เฮ้ย เดี๋ยวฉันทำให้ เดี๋ยวฉันทำให้ ฉันจะพอดีให้ เอนไซม์ก็จะเหนี่ยวนำให้พอดีกับ S เลยแก แล้วเกิดปฏิกิริยาต่อได้ ซึ่งตรงเนี้ยเป็นที่ยอมรับ ตรงนี้ไม่เป็นที่ยอมรับ โอเคนะ ทันนะครับ ปัจจุบันเราใช้แบบนี้นะ